สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูบีในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนและมาตราส่วนกันค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนและมาตราส่วนกัน เรามาดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ 1. วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา และวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้าง 2. วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องมองหาความสัมพันธ์ และเลือกวิธีการให้เหมาะสมในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ 3. แก้ปัญหาโดยใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนและมาตราส่วน ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องลงมือแก้โจทย์ปัญหาตามวิธีการที่เลือกในขั้นที่ 2 นะคะ 4. ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องตรวจสอบว่ามีความผิดพลาดในวิธีการแก้โจทย์ปัญหาและการคำนวณหรือไม่ หรือตรวจสอบว่าคำตอบของเราถูกต้องหรือไม่นะคะ ในลำดับต่อไปเรามาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ แม่ค้ามีจำนวนมะม่วงสุกต่อจำนวนมะม่วงดิบ ในอัตราส่วน 2 ต่อ 3 เป็นมะม่วงดิบ 42 ผล และพบว่ามะม่วงสุกเน่าไป 5 ผล แม่ค้าเหลือมะม่วงสุกกี่ผล มาดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ แม่ค้ามีจำนวนมะม่วงสุกต่อจำนวนมะม่วงดิบ ในอัตราส่วน 2 ต่อ 3 เป็นมะม่วงดิบ 42 ผล และพบว่ามะม่วงสุกเน่าไป 5 ผล สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าเหลือมะม่วงสุกกี่ผล 2. การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์นะคะที่บอกว่ามีจำนวนมะม่วงสุกต่อจำนวนมะม่วงดิบในอัตราส่วน2ต่อ3เราจะเขียนได้ดังนี้ค่ะมะม่วงสุก2ส่วนนะคะมะม่วงดิบ3ส่วน และจากที่โจทย์กำหนดให้ว่ามะม่วงดิบมีทั้งหมด42ผลนะคะในขั้นตอนการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะในขั้นแรกนะคะเด็กๆจะต้องหาว่า จำนวนมะม่วงดิบใน1ส่วนนั้นมีทั้งหมดกี่ผลนะคะซึ่ง จำนวนมะม่วงดิบแต่ละส่วนนั้นเด็กๆสามารถหาได้จากนำจำนวนมะม่วงดิบทั้งหมดนะคะหารด้วย3นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้จำนวนมะม่วงดิบ1ส่วนออกมาแล้วนะคะขั้นต่อไปเด็กๆก็หาจำนวนมะม่วงดิบ2ส่วนค่ะเมื่อได้จำนวนมะม่วงดิบทั้ง2ส่วนแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจำนวนมะม่วงดิบนะคะ2ส่วนเท่ากับจำนวนมะม่วงสุก2ส่วนเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเราได้จำนวนมะม่วงสุกทั้งหมดแล้วในขั้นต่อไป ให้เด็กๆนะคะนำจำนวนมะม่วงสุกทั้งหมดนะคะ ไปลบออกด้วย มะม่วงสุกที่เน่าเสียทั้งหมด5ผลนะคะเราก็จะได้ในสิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่าแม่ค้าเหลือมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผลนั่นเองค่ะ 3. การแก้ปัญหาสำหรับขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆเป็นขั้นตอนการแสดงวิธีทำว่าแต่เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะว่ามีขั้นตอนการแสดงวิธีทำกันอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วิธีทำมะม่วงดิบ3ส่วนเท่ากับ42ผล หามะม่วงดิบ1ส่วนนะคะเท่ากับ42หารด้วย3ได้เท่ากับ14ผลค่ะ มะม่วงดิบ2ส่วนเท่ากับ14คูณ2ได้เท่ากับ28ผล จะได้ว่าแม่ค้ามีมะม่วงสุก28ผล และจากโจทย์บอกว่ามะม่วงสุกเน่าไป5ผล ดังนั้นแม่ค้าเหลือมะม่วงสุก28ลบ5ได้เท่ากับ23ผล คำตอบก็คือแม่ค้าเหลือมะม่วงสุกทั้งหมด23ผลนั่นเองค่ะ ในลำดับต่อไปเรามาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับมาตราส่วนกันนะคะ จากแผนผังนะคะเป็นแผนผังแสดงเส้นทางการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ โจทย์กำหนดมาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 200 เมตรค่ะ จากแผนผังที่กำหนดให้นะคะ ถ้าปิยพรปั่นจักรยานจากบ้านไปตลาด และปั่นจักรยานกลับบ้านทางเดิมปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับเป็นระยะทางเท่าใดค่ะ มาดูขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะเด็กๆ 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ จากแผนผังที่กำหนดให้ ถ้าปิยพรปั่นจักรยานจากบ้านไปตลาด และปั่นจักรยานกลับบ้านทางเดิม สิ่งที่โจทย์ถามคือปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าใดค่ะ 2. การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องหาว่าปิยพรปั่นจักรยานจากบ้านไปถึงตลาดเป็นระยะทางเท่าไหร่ ซึ่งระยะทางขาไปนะคะ สามารถหาได้จากระยะทางในแผนผังคูณด้วย 200 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้ระยะทางขาไปทั้งหมดค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะ เรานำระยะทางขาไปนะคะ มารวมกับระยะทางขากลับ ก็จะได้ว่าปิยพรปั่นจักรยานทั้งไปและกลับรวมเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองค่ะ 3. การแก้ปัญหา ในขั้นตอนนี้เป็นการแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ เอ๊ะ ว่าแต่เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ ว่ามีวิธีการแสดงวิธีทำหาคำตอบกันอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีทำจากมาตราส่วนกำหนดให้ 1 เซนติเมตรต่อ 200 เมตร จากมาตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ หมายความว่า ระยะทางในแผนผังยาว 1 เซนติเมตร ต่อระยะทางจริงยาว 200 เมตรนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหาระยะทางขาไปทั้งหมดจากบ้านปิยพรจนถึงตลาดกันค่ะ ระยะทางจากบ้านปิยพรถึงร้านอาหารระยะทางในแผนผังยาว 4 เซนติเมตร จะเขียนระยะทางจริงได้ 4 คูณ 200 เท่ากับ 800 เมตรค่ะ ระยะทางจากร้านอาหารถึงที่ทำการไปรษณีย์ในแผนผังยาว 5 เซนติเมตร จะเขียนระยะทางจริงได้ 5 คูณ 200 เท่ากับ 1,000 เมตรค่ะ ระยะทางจากที่ทำการไปรษณีย์ถึงตลาดในแผนผังยาว 6 เซนติเมตร เขียนระยะทางจริงได้ 6 คูณ 200 เท่ากับ 1,200 เมตรค่ะ ระยะทางจากบ้านปิยพรถึงตลาด รวม 800 บวก 1,000 บวก 1,200 เท่ากับ 3,000 เมตรค่ะ ดังนั้นปิยพรปั่นจักรยานทั้งไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมด 2 คูณ 3,000 เท่ากับ 6,000 เมตร หรือ 6 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ 4. การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจากระยะทางบนแผนผังจากบ้านปิยพรไปตลาดเท่ากับ 4 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ 15 เซนติเมตร และระยะทางจากตลาดไปบ้านปิยพรใช้เส้นทางเดิมเท่ากับ 15 เซนติเมตร รวมระยะทางเป็น 30 เซนติเมตร ซึ่งมาตราส่วนในแผนผังกำหนดให้ 1 เซนติเมตรต่อ 200 เมตร ถ้าปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับ จะได้ระยะทางเท่ากัน คือ 30 คูณ 200 เท่ากับ 6,000 เมตร ดังนั้น 6,000 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนและมาตราส่วนจบลงกันไปแล้ว ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหา แล้วกลับมาพบกับครูบีอีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ